สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ วันนี้นะคะพามาส่งงานกันที่บ้านพี่เปิ้ลนะคะ จังหวัดอยุธยาค่ะ ลูกค้าที่น่ารักของเราอีกหนึ่งท่านนะคะสระนี้นะคะเป็นสระน้ำล้นขนาด 6 เมตรนะคะ ยาว 6 เมตร กว้าง2เมตร50ค่ะ เป็นสระน้ำล้นด้านยาวนะคะ ปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาติ มีหัวนวดจากุชชี่นะคะ น้ำสวยใสปิ๊ง น้ำล้นก็สวยค่ะ มีม่านน้ำตกด้วยนะคะ โอ้โห เย็นๆนะคะ มานั่งชมวิวนะคะ ข้างบ้าน น่าอิจฉาพี่เปิ้ลจังเลย ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากให้เราไปทำสระว่ายน้ำให้นะคะ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ เราจะไปมอบความสุขให้ท่านถึงบ้านเลยค่ะ วันนี้ลาไปพร้อมกับสระสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ